สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเกม RAFT part ที่สองนะครับ ในมือถือนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเติมเพิ่มเติมนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็มีต้นปาล์มเพิ่มขึ้นมาต้นหนึ่งนะครับ วันนี้มาดูกันว่าเราจะ craft อะไรได้บ้าง เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ เอาไปทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ดักปลาฉลามอย่างนี้เหรอ ดักปลาฉลามใต้ทะเล เฮ้ย เราทำสมอได้แล้ว ทุกคน เอาสมอปะ ใบเรือเรายังไม่มีเลย โอ้โห ใบเรือต้องเลเวลสิบนะครับ นี้เราเลเวล โอ้โห เลเวลเก้าเอง งั้นฟาร์มก่อน ปั๊บ สาวครับสาว สาวครับสาว สาวมา กล่องไกลๆนู่น โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึงได้ไง ถึงปะเนี่ย โห ลุ้น ลุ้นเลยว่าจะถึงหรือเปล่า ได้ไม้มาครับ เยอะอยู่ เฮ้ย จะมืดแล้วเหรอ เฮ้ย เปิดมาจะมืดแล้ว ไวไปเปล่า โอ้โห อาหาร เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คราฟอะไรยังไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย ได้ปลามาตัวหนึ่ง กระเป๋าเต็มว่ะ ในกระเป๋ามีอะไรให้กินปะ มีปลาตัวหนึ่ง กินน้ำก่อน เดี๋ยวนะ ขอเอาน้ำมากินก่อน ครับ แล้วก็เก็บปลา เก็บปลายังไม่ได้เลย เก็บปลามา เผาไว้ ตัวนี้ นี่ผมก็ครับมันครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ ต่อเติมแพมาตรงนี้นะครับ นิดหน่อย แล้วก็ไม่มีอะไรอีกละ แล้วก็ปลูกต้นปาล์ม อย่านะ อย่านะ เพิ่งเปิดคลิปนะไอ้จอร์ดนะ กูเพิ่งเปิดคลิปนะ แล้วมีเตียงปะวะ เตียงมันอันไหนอะทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันมีเครื่องเหมือน เหมือนเครื่องแบบว่าเหมือนเครื่อง อ่า เครื่องที่เขาใส่เรือ พวกเรือยาวอย่างเงี้ย เครื่องแบบ ไว้ปั่น ปั่นใช่ปะ หรือไม่ใช่ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ปลดล็อกด้วย เรามาหาคราฟอันที่เราคราฟได้ดีกว่า คราฟอันนี้มา อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ขอวางกัน อันนี้คืออะไร อ๋อ เอาไว้คราฟผ้า เฮ้ย อย่างนี้เราก็ทำเสาเรือได้เลยนี่ ใช่ปะ อันนี้มันใช้กี่อัน โอ้ ยังไม่ได้ เราคราฟทิ้งไว้ก่อนทั้งนั้น เดี๋ยวนะ ขอเก็บของแป๊บ อุ้ย ทำไมโยนลงไป อุ้ย อย่าเพิ่ง ไอ้จอร์ด เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้ กดผิด แทง แทง ออกไปก่อน โอ้โห อย่าเพิ่งดิ อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวนะ ผมทำไมผมโยนไม่ได้ อ๋อ นี่ไง โยนได้แล้ว สาวมา กล่อง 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 ได้ปะ ไม่ได้ เฮ้ย ได้เฉย เราก็ต้องมาคราฟอยู่ตรงนี้ดิ กล่อง เราคราฟเปิดได้นะครับ ตอนนี้ ต้องการเชือก นี่ไงเชือก คราฟทิ้งไว้อยู่ ก็คราฟเชือกไปก่อน อุ้ย เราหิวอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอ โอ้โห เราคราฟอะไรยังไม่ได้เลยตอนนี้ เนี่ย เราคราฟยังอะไรยังไม่ได้เลย เพราะว่านี้เราลด เดี๋ยวนะ มันหยิบของอะไรไม่ค่อยถูกเลย อันนี้เนื้อ เนื้ออะไร อ๋อ กินไปก่อน โอ้โห ขึ้นเยอะด้วย ขอกินน้ำหน่อยอ่ะ น้ำอาหาร เออ ลูกธนูคราฟได้แล้วนะ ผมคราฟเอาไว้แล้ว นี่ไง เอามา เอามาไว้ยิงไอ้จอร์ดมัน อุ๊ย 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 ไอ้เพิ่งนะ เฮ้ย นี่ เราเก็บของได้ด้วยว่ะ เก็บแบบไม่ต้องโยน เฮ้ย อันนี้เราพังหรือไงวะ ไม่พังนี่ ทำไมมันโยนไม่ได้ อ๋อ นี่ไง มันแหลกๆหน่อย หรือเปล่า อันนี้มันเป็นที่สานผ้า อ๋อ ก็นึกว่าอะไร เช้าแล้ว เช้าที่สดใส โยนไป โยนไป ลากมา ได้สอง โอเค วันนี้เรามายิงไอ้จอร์ดดีไหม ไม่ดีกว่า เพิ่งเปิดมาสองคลิป จะฆ่ามันเลยไม่ได้ อ๋อ ใจเย็นๆ เหมือนเรือเราจะอยู่กับที่เลยนะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยอะ ดูดิ อยู่แบบ อยู่กับที่เลยอะ อยู่แบบ อยู่ไม่ไปไหนมาไหนเลยอะ ตอนนี้ มีอะไรให้เราคราฟบ้างนี่ เอ อันนี้อะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ เตาหลอม เดี๋ยวเราคราฟเตาหลอมได้เลย อันนี้เครื่องอะไรวะ คราฟออกมาก่อนนะ ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องอะไร วางไหนดีอะ วางไหนมันค่อยไม่รกอะ เดี๋ยว อันนี้มันคืออะไร อ๋อ ทำแผ่นเหล็กได้ ทำครกได้ด้วย อ๋อ อันนี้ไม่ต้องใช้อะไร ใช้โค ใช้ถ่าน ถ่านเราก็ต้องมีเตา เตาเผา เตาเผาเราขาดเหล็ก เหล็กในนี่ไม่มี ไม่ต้องห่วงครับ ฟาร์ม ง่ายๆเลยคือฟาร์ม ฟาร์ม อุ้ยไม่ถึง ถึงปะ ไม่ถึง อุ้ยเราร้อน ขึ้นไปนี่ดีกว่า โยนง่ายกว่า ชาเวฟยังไง โอ้โห ถึงเฉย อุ้ย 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 โห ไม่โดน โยนไป หรือว่าเราจะต่อเติมเรือเราเพิ่มอีกนิดหน่อยปะ เดี๋ยวนะ ขอต่อเติม <laughs> ขอต่อเติมเรือเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ลิ้นพัน ลิ้นพัน ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ โอเค ไม่พอแล้ว ตรงนี้เราจะทำเป็นเตาเผานะ เราร้อนอะ ลงเล่นน้ำได้ปะ อะไร มันอยู่ไหน ดูมันด้วย ไอ้ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันนี่ <laughs> อย่ามาเล่นลิ้นกับพี่ไอ้น้อง ไอ้จอร์ดบ้า เฮ้ย กล่องสมบัติ เรายังเปิดไม่ได้ เราครับ เราครับได้ยัง ครับได้มาหนึ่ง มาลุ้นกันอีกรอบดีไหม จะได้อะไร เฮ้ย ตะปู ตะปูอะ ได้ตะปูมา ได้ตะปูมาว่ะ เพื่อนๆ ครับนี่ต่อ ไม่รู้จะคราฟอะไรละ เดี๋ยวนะ เราต้องทำเตาหลอมไม่ได้อะ เหล็กเราจะเอามาจากไหนวะเนี่ย อยู่ในอันนี้ปะ อันนี้ นี่อ่ะ เราขาดแค่นี้ เดี๋ยวนะ อุ๊ยอุ๊ย เราคราฟอะไรได้แล้ว แป๊บนึง น้ำขวดหนึ่ง เพิ่งขอปลาดีกว่า จำเป็นมากเลยปลา ขวดน้ำ เพิ่มมา เดี๋ยวนะ แล้วเผาปลาได้ปะ มีปลาเพิ่มปะ ไม่มี หรือว่าเราจะคราฟเบ็ดมาตกปลาเพิ่ม เอ้ยนี่ไง อุ้ยกระเป๋าเต็มอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ของอะไร ของก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้เอามารวมกันนะ รวมกันได้ปะ รวมกันละ ปึ๊บ ไม่มีอะไร กินก่อน กินปลาก่อน หิวละ โอเค หิวน้ำละ น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่นี่ กินไป โอเค สาวต่อ สาว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เฮ้ย แทง ออกไป ออกไป อุ้ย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  มองหน้า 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 โอ้โห ไอ้จ๊อด เฮ้ย เผลอไม่ได้ ไอ้นี่ เฮ้ย โยนไม่ออก อุ้ย ได้เหล็กมาแล้ว เฮ้ย กล่องนี้มันให้เหล็กด้วยวะ ไม่ใช่กล่องถัง ใช่ปะ ดูก่อนดิ ไม่ใช่นี่ว่ะ มันให้พวกอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วกูจะทำเตาหลอมยังไง มันคราฟได้ปะ อ๋อ นี่ไง มันคราฟได้อยู่ โอเค รู้เรื่อง โยนไป ไม่ได้กล่อง อุ้ย อะไรวะเนี่ย มือไปโดนนะครับ <laughs> ได้ครับได้ โอ้ ต้นปาล์มเหรอ เฮ้ย อย่าว่าโตได้แค่เนี้ย จริงดิ นี่ไง เก็บเกี่ยวแล้ว อะไร อ๋อ อะไรตัดเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้โห เดี๋ยวให้มันเป็น signature ของเรือเราก่อน ไม่รีบ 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 ปล่อยมันไว้ก่อน เป็นที่ร่มเย็นให้กับเราก่อน ปั๊บ โอเค เหมือนจะได้เหล็กมาหนึ่ง ใช่ปะ ใช่ด้วย ขาด ขาดเทส ขาดเทสครับทุกคน ขอคราฟแท็บแป๊บหนึ่ง หนึ่งนาที หนึ่งนาทีและหนึ่งวิ หนึ่งนาทีละ หกสิบวิ เฮ้ย ผ้าเราได้ละ โอ้โห มีแต่อันใช้แทส จบแล้ว ปึ๊บ ดูที่เราคราฟอะไรได้อีกบ้าง เดี๋ยวนะ ที่แน่ๆเราจะได้เสากระดงเรือละ เดี๋ยวฟาร์มก่อน ฟาร์มให้เวลขึ้นก่อน ฟาร์มให้เวลขึ้นก่อน มา ใบปาล์มอยู่ไหน เมื่อกี้ใบปาล์ม ลอยมาไม่ใช่เหรอ นั่นไงนั่นไง ใช่ปะ โอเค ถึงปะนู่น ถึงปะ ถึง ถึงปะ เฮ้ย ถึงเฉย แต่เรายังเปิดไม่ได้ เรายังมีของครับ เช้าวันรุ่งขึ้นอีกแล้วครับทุกคน ทำไมมันเช้าไวยังวะ เช้าไวมืดไว งง นี่อะไรนี่ผ้าปะ เศษผ้า เศษกระดาษเหรอ อ๋อ มันได้อันนี้มา เอามา เอาไม้มา ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะ อ่า หูฟังหรือเปล่า ผมก็พูดเสียงดังอยู่นะ ปึ๊บ คราฟได้อีกปะ ได้อีกผืนหนึ่ง มันใช้เท่าไหร่อะ เลเวล มันใช่เหรอวะ มันใช่กระโดงเรือปะ หรือว่าอันนี้ โอ้ อันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหน่อยปะ ไม่นิดเลย ต้องคราฟเตาให้ได้ก่อน โอเค โอเค เช้าที่สดใส พระอาทิตย์ขึ้นแบบแจ่มแจ้ง ดึงไม้มาก่อน ฟาร์มก่อน ช่วงนี้ฟาร์มก่อน ดูดิเราเผาอะไรได้บ้าง เรายังเผาอะไรยังไม่ได้เลย หรือว่าเราจะฆ่าฉลามดี อยากปล่อยไว้นานๆก่อนนะ ไม่อยากรีบ อุ้ย ของเต็มอีกแล้ว ถ่ายของ อุ้ย กดผิดอัน อีเกะกะจังเลย เดี๋ยวหาที่วางใหม่ เอาอะไรออกเอาไว้ก่อนดี เอาอันนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้ใช้ โอเค ได้เก้าอัน ไม้ โอเค เมล็ด อุ้ย ได้เมล็ดมา สิบสามอันเลยเหรอ โอเค หรือว่าเราจะปลูกต้นไม้เพิ่ม ปลูกต้นไม้เพิ่มปะ โอเค ได้เหล็กกับเมล็ดมา งั้นเราปลูกต้นไม้เพิ่มอีกสักต้นสองต้น โอเค น่าจะได้อยู่ ให้เป็น signature ของเรือเราก่อนตอนนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรให้ทำ อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง เอามาก่อน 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 ตอนนี้จำเป็นมาก เดี๋ยวนะ โอเค ได้ปลามา ขับปลาต่อ ปั๊บ เอ่อ เราได้เมล็ดมา มันใช้ห้าเมล็ดนะ ถ้าจะไม่ผิด มันใช้ห้าเมล็ด เดี๋ยวปึ๊บ โอเค มันใช้ห้าเมล็ด สี่ จำผิด ดึงมา ปั๊บ ดึงมาอีก เฮ้ย ได้มาสอง สุดคุ้ม โอเค ครับต่อ มา วันนี้ เฮ้ย วันนี้ได้เตาเผา ได้เตาหลอมมาแล้ว เอาไว้ตรงไหนดี ท้ายเรือปะ เอาไว้ท้ายเรือดีกว่า มันค่อยไม่เกะกะ วางนี้เพิ่ม นี่ เฮ้ย ไม่ได้จะกดอันนั้น วางดิ เออ ไม่วางว่ะ นี่ได้แล้ว วางลงไป มีอะไรให้เราครับบ้าง โอเค มีอันนี้ นี่เปิดอีกวะ เปิดอีกช่องหนึ่งมา เปิดอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ มีเพิ่มก็แล้วกัน เผื่อได้ใช้ งั้นก็ขอ ขยายพื้นที่มาฝั่งนี้อีกนิดหน่อย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเค เผื่อไอ้ เผื่อไอ้จอนมากัด โอเค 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 รู้เรื่อง กาออก โยนไป เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย เราหิวน้ำ อุ้ย ลืมดู อุ้ย อย่าเพิ่ง ไม่ได้ขึ้นบันได ไม่ได้จะขึ้นบันได ค่อยหิวน้ำ อุ้ย ครับ ยังไม่ได้ อันนี้ปะ อันนี้มีอยู่ กิน โอเค กินขึ้นอยู่ เดี๋ยวนะ เราครับยังไม่ได้ เราได้เตาหลอมมาแล้ว เราจะ นี่โต๊ะอะไร เดี๋ยวนะ เราหาที่ทำโต๊ะก่อน อันนี้ปะ อันนี้มันเป็นพวกคลื่นสัญญาณ นี่เอามาทำอะไรได้บ้างเนี่ย น่าจะเป็นพวกให้มาคราฟเป็นพวกนี้มั้ง ดูดิ มีอะไรมาใหม่บ้าง เลเวลเก้าแล้วเนี่ย เฮ้ย มีขวาน มีขวานนะครับ เราจะไปหาถังสีมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ นี่มันคืออะไรวะ หรือว่าเราจะทำสมอรอ ทำสมอรอไหม มีของครบปะ เหมือนจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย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  ไอ้จอดอย่าพึ่ง ไอ้จอดอย่าพึ่ง โอ้โห มึงรีบ มึงรีบจังเลย กำลังจะคราฟของ โอ้โห เผลอไม่ได้ ขาดไม้อะไรเนี่ย นี่ไง พออยู่ แล้วก็คราฟมา สมอแบบกลางเรือเนาะ ตรงนี้ เฮ้ย มันจะเดินลำบากปะวะ งั้นก็ไม่ จับอันนี้ย้ายมาไว้ตรงนี้ เออ แล้วเอา ตรงนี้กลับมาไว้ฝั่งนี้ โอเค แล้วทุบตรงนี้ออก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทุบออกเลยก็ต้องใช้ขวาน ขวานเราอยู่ไหน ใช้ขวานก่อน ปั๊บ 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 โอเค ออกแล้ว แล้วก็คราฟสมอมา ปั๊บ โอเค ไหน มันใช้งานยังไง อย่าเพิ่งนะ ขอนี้กลับมาก่อน มันใช้งานยังไง เอ้า มันใช้งานยังไงอะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไม่ดิ ไม่ใช่ เอ้า มันใช้งานยังไง เดี๋ยวนะ หรือไว้ฝั่งนี้ ไม่ได้ คืออะไร กลับใหม่นะ โอ้ย กดผิด เออ นี่แหละ หรือว่าต้องเอาไว้ข้างนอก ไว้ข้างหน้า ไว้ข้างหน้า ใช้งานไงวะ มันใช้งานไง หรือว่าต้องเอามือออกครับ เดี๋ยวก่อนนะ กดผิดอีกแล้ว เป็นไรวะ ก็กดอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า แล้วมันจะใช้งานยังไงเนี่ย เอาไว้ เออ ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ ไม่รู้อะ ค้ำไว้ก่อน <coughs> ไม่รู้มันใช้งานไงด้วย กดอะไรก็ไม่ได้เลยตอนนี้ ช่างเถอะ ปล่อยมันไปก่อน ไปดูเตาหลอมเราดีกว่า โอเค ได้อิฐมาสองก้อน ครับต่อไป ดึงมา ดึงมา โยนไป โยนไป โอเค ได้ผ้ามาแล้ว ได้ผ้ามาอีกหนึ่งผืน โอเค เสียงนาฬิกา ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับ ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี เอ่อ เสากระดงเรือไปไหนมาไหนเลยครับ เราอยู่กับที่อยู่อย่างนี้เลย part หน้าเราน่าจะมีแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย